เปิดกล่องอำนาจอีกสัก มีอีกสองนะ ซื้อมาสองเลยเพราะว่าลดราคาแล้วถูก ก็เดี๋ยว แกะทันไหมเนี่ย ยังต้องไปตัดต่อ เร่งมือนะครับ สิบซองอย่างรวดเร็ว เปิดหา นี่ป๊อปฟิน ป๊อปฟินกำลังมา เดี๋ยวพรุ่งนี้วันศุกร์อาจจะซื้ออีก ซื้อแต่ชุดนี้แหละ หาป๊อปฟินอย่างเดียว ป๊อปฟินมันถูก เอ้ย ราคาดีครับช่วงนี้ ราคาขึ้นเฉย <coughs> มาสิบซองครับ ให้ไวให้ไว ปึ๊บ โอ้โห ขาวล้วน โปชิเอนา ทันโด้ง ฮิบาเนีย กล่องสั่งซื้อของ จิลาติโน่ อย่างไว เผื่อได้ฟ้าขนองคลั่งมีคนหาอยู่ เอส เอ อาร์ โอ้โห ขาวล้วน อาโบ นาเอเตัน โรบังโค อ้า โปฟินมิตรภาพมาอย่างไว ฮิโรกาแมน ได้แล้วหนึ่งใบครับ มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อย่างไว กลายเป็นโปฟินการ์ดขาวราคาดี ยาคุเดะ โดมิเรอร์ จิรามี่ เซคิทันซัง ฟึบ โอ้โห เอส อาร์ เลยว่ะ เอส อาร์ ออก โอ้โห ไอ้โดไดโทสอีกแล้ว อื้อหือ อย่างห่วย <laughs> อย่างห่วยเลย เอส อาร์ แบบโอ้ จะได้ซ้ำด้วยนะ บ้าบอ บ้าบอถึงที่สุด เอส อาร์ มาไว มอสโน โรเซเลีย มาริว ปอดฉุกเฉิน มารุยาคุเดะ โอ้โห เอส อาร์ ยังลุ้น เอส เอ อาร์ ได้อยู่นะครับ ยู อาร์ ก็มี โอ้โห ขาวอะ อาร์บ็อก นามิยูรุกะ ดาบูรัน อ้าว การนำทางนักสำรวจ โรสเรส <coughs> มีฝูงเลยนักสำรวจ นักสำรวจ เอส อาร์ น่าจะดีกว่า ปล่อยได้ โฮโฮ โมนเมน โทรอกอน อ้าว โปรฟินมิตรภาพมาอีกใบ <laughs> อย่างไว ฟึบ ขึ้นนำกระเพื่อม เป็น อาร์ อาร์ นะครับ ขึ้นนำกระเพื่อม โอ้ โปรฟินออกสองแล้วเว้ย ครบสี่ก็ขายเลย หกร้อย เนาะเนาะ อ๋อ เอ อาร์ มา โปชิเอนา มาลิลิ โดโรบังโค มารุยาคุเดะ ฟุ๊บ เพแลบ ตัวนี้เหมือน อันนี้มันยังไม่มีนะ ไอ้นก นก นกเพแลบ มันนกนางแอ่น นกหัวดำเนี่ย เพแลบ เอ อาร์ ขาวล้วนครับ วานิโนโก โยรุ โนซึคุ ยูนิรัน ซาเมฮาเดอร์ และฟิงความมั่นใจของมัตสึบะ <coughs> สองซองสุดท้ายของเราเป็นอะไร โปรฟินเลยหรือเปล่า โปรฟินมาสองก็ฟินละ ฟินสมชื่อการ์ดอาร์ครับ อาริเกต นาเอเติล โกส โกลูด ปุ๊บ จีแลน ไม่มีราคาครับ แกะไว แกะไวภายในห้านาที โอ้ ขาว ยูกิฮามิ ดาบุรัน อาบอก โดทาคุน ปุ๊บ บูสเอเนจีโบราณ โอเค ได้ทำนี้ได้บอฟฟินมาสองแล้ว ใบละร้อยห้าสิบ เนาะเนาะ เอส อาร์ เป็น โดไดโทสห่วย เอ อาร์ เพแลบ นะฮะ แล้วก็ขึ้นน้ำกระเพื่อม อาร์ อาร์ อ่ะ เดี๋ยวมีเวลาอีกนิดเนี่ย ใส่ sleeve ซะเลยผมต้องใส่ซื้อ sleeve เพิ่มแล้วเฮ้ย sleeve หมดไว เดี๋ยวคงใส่ได้ไม่กี่แผ่นมันหมดเวลาซะก่อน ใส่โปรฟินก่อนโปรฟินนี่ ราคางาม ใส่ได้แค่อันนี้แหละ ไปแล้วตัดดีกว่า พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ครับ